Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를
วิวนะคะเป็น Ford Everest เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าว่าเป็น Everest นะคะ รุ่นวันนี้มาพร้อมชุดแต่ง Victor นะคะ พร้อมไฟ Mustang พร้อมกับล้อแม็กแบบ Full L Full Option เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะพบกับเนยอีกแล้วนะคะ กับช่อง โปรโมชั่น ฟอร์ด by เน นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเนยมีรถสวยๆมารีวิวนะคะ เป็น Ford Everest เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคันนี้เนแต่งอะไรให้บ้างนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าเป็น Everest นะคะ รุ่น Titanium Plus นะคะ ราคาจำหน่ายนะคะ คันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้มาพร้อมชุดแต่ง Victor นะคะ พร้อมไฟ Mustang พร้อมกับล้อแม็กแบบ Full L Full Option เลยนะคะ ยาง บี เอฟ นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเริ่มจากด้านหน้าค่ะ กระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้าม้า Mustang นะคะ เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ตัวม้าเป็นสีโครเมียมนะคะ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี ทั้งหมด สาม จุดแบบนี้เลยนะคะ และยังมาพร้อมกับสเกิร์ต Victor นะคะ อันนี้จะเป็นชุดแต่งแบบ Victor นะคะ เราเป็นงานครอบไปนะคะ เป็นงานครอบแบบยิงซิลิโคนนะคะ กันชนเดิมเนาะก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ คันนี้นะคะยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ เตือนกันชนด้านหน้านะคะ พร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินั่นเองค่ะ อันนี้นะคะมันจะทำงานเวลา เราขับนะคะ ใช้คู่กับ Cruise Control ล็อกความเร็วนะคะ ระบบนี้ก็จะทำงานให้เนาะใช้กดด้วยกันนะคะ แล้วก็ไฟหน้าค่ะใส่เป็นไฟหน้าแบบ Mustang นะคะ ซึ่งเป็นไฟเลี้ยวนะคะ จะเป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบสาม step แบบนี้เนาะ พร้อมกับไฟวงแหวนนะคะ เป็นไฟวงแหวน แอล อี ดี ให้นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับไฟตัดหมอกนะคะ เนก็ใส่เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ให้นะคะ คันนี้เนาะค่ะสำหรับตรงชุด Victor ตรงนี้ค่ะ เราสามารถเลือกสีได้นะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ ซึ่งตัดกันกับบรอนซ์เงินได้ดีทีเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อค่ะ ใส่คิ้วล้อเป็นคิ้วล้อเป็นของชุดของ Victor นะคะ เป็นสีดำเงานะคะ เป็นแบบเรียบไปกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เนาะ ก็จะมองแบบออกสีออกเทานะคะ เทาตัดกับดำมันจะดูแบบสวยงามมากๆเลยค่ะ คันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ ยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ สิบ สปีดด้วยนะคะ อันนี้นะคะจะประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ เกียร์ สิบ สปีดเนาะ เวลาขับทางไกลลดอาการเมื่อยล้าได้ เพราะว่ามีเจ้าพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ซึ่งอยู่ข้างในรถเนาะ เดี๋ยวเนจะสาธิตแล้วก็อธิบายให้ดูอีกทีนึง ถัดมาค่ะ เดิมทีคันนี้จะเป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ ทีนี้เราเปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนเป็น ยี่สิบ เหมือนกันค่ะ ก็เปลี่ยนใส่เป็นแม็กฟูเอลสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นงานแท้นะคะ พร้อมกับติดตั้งใส่เป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะคะ เป็นยาง All Terrain นะคะ สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนเนาะ อันนี้จะเป็นไซส์ยาง เป็นยางออฟโรดนะคะ ซึ่งดอกยางเนี่ยมันก็จะใหญ่นิดนึงเนาะ มันก็จะดูแบบให้ช่วยรีดน้ำได้ แล้วก็เวลาวิ่งจะไม่มีเสียงดังเข้ามาในห้องโดยสารนะคะ อ่า นี่ค่ะ ได้ใส่ไฟไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเพิ่มให้นะคะ อันนี้จะเป็นงานครอบนะคะ เป็นครอบเป็นสีดำเงาพร้อมกับไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังมีไฟส่องด้านล่างให้ด้วยเนาะ เวลาเปิดประตูนะคะ ส่วนชุดครอบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบโลโก้นะคะ ครอบมือจับหรือเบ้ารองมือจับใส่เป็นสีดำเงาให้นะคะ แล้วก็ติดตั้งคิ้วกันสาดให้ค่ะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันบ้างนะคะสำหรับด้านในนะคะ คันนี้ก็ใส่เป็นพรม ห้าดี ค่ะ เป็นสีดำนะคะ เดินด้ายสีแดงเนาะ มีสครับเพจเรืองแสงมาให้แล้วนะคะ จากโรงงานนะคะ เบาะคนขับเนาะ เบาะอันนี้ให้เบาะคู่หน้านะคะ เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับหกทิศทางนะคะ สามารถปรับได้แบบนี้นะคะ ไฟหน้าในรุ่นนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบออโต้นะคะ เพียงแค่ลูกค้าหมุนมาทางนี้นะคะ ไฟหน้าจะเปิดให้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะปิดให้อัตโนมัติเวลาเจอแสงสว่างนะคะ มาพร้อมกับไฟ auto high beam นะคะ ซึ่งเป็นไฟสูง ปรับไฟสูงให้อัตโนมัตินั่นเองค่ะ ไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยจะทำงานเวลาแบบลูกค้าขับในที่มืดเนาะ ไม่มีรถสวนมานะคะ อันนี้นะคะ เวลาเราตั้งไว้ที่ออโต้เนี่ย เขาก็จะปรับให้นะคะ เปิดไฟสูงให้อัตโนมัตินะคะ เวลามีรถสวนมาเนี่ย เจ้าไฟสูงนี้ก็จะปรับเป็นไฟต่ำให้อัตโนมัตินะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่ามันโอเคมากๆเลย แล้วก็ยังมี lane keeping นะคะ อันนี้มันจะช่วยเตือนนะคะ ช่วยหน่วงนะคะ เวลาขับออกนอกจราจรเนาะ มันจะทำงานคู่กับเรดาร์นะคะ กับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า และยังมาพร้อมพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เป็น Cruise Control ล็อกความเร็วบนพวงมาลัยได้ มาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control นะคะ เป็นการรักษาระยะห่างรถคันหน้านั่นเองค่ะ และจอนะคะ เดี๋ยวเนให้ดูจอนะคะ จอนี้จะเป็นจอซิงค์สามนะคะ สั่งด้วยเสียงนะคะ เป็นภาษาไทยสั่งเปิดแอร์หรือว่าสั่งเปิดวิทยุนะคะ เป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็เสียบ ยู เอส บี นะคะ จากโทรศัพท์มือถือนะคะ ฟังเพลงได้จากบนโทรศัพท์มือถือของเราได้นั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะ มาพร้อมกับระบบ รถพลิก ระบบป้องกันรถพลิกคว่ำเนาะ แล้วก็ ในส่วนของระบบป้องกัน การ ลื่นไถลนะคะ แล้วก็ยังมีระบบช่วยจอดเทียบข้างให้ด้วยนะคะ อ่า แบบนี้เลย คันนี้ค่ะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ สิบ สปีดนะคะ สามารถใช้เป็นโหมดสปอร์ตได้หรือโหมด manual ได้ ปรับได้จากที่หัวเกียร์เลย ถุงลมนิรภัยมาให้มา เจ็ด จุดนะคะ พร้อมกับถุงลมที่หัวเข่าพร้อมม่านด้านข้างนะคะ กระจกตัดแสงนะคะ เป็นกระจกมองหลังตัดแสงให้อัตโนมัตินะคะ แล้วยังมี panoramic moonroof ให้ด้วยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ เป็นตัวท็อปของขับเคลื่อนสองล้อนั่นเองค่ะ อ่า แบบนี้เลย ก็เป็น เจ็ด ที่นั่งนะคะ นั่งได้ เจ็ด ที่นั่ง แล้วก็สามารถพับเบาะราบได้นะคะ ในรุ่นนี้ ค่ะ อ่า มาดูรถกันก่อนเนาะ เดี๋ยวนี้ช่วงท้ายนี้จะมีโปรโมชั่นให้ลูกค้านะคะ ได้รับ ชมกันนะคะ แล้วก็ ด้านหลังเนาะ เดี๋ยวพาดูด้านหลังนะคะ ข้างหลังเนี่ยจะเป็นไฟท้ายแบบ จี แอล ซี เลยค่ะ แล้วยังมีไฟตัดหมอกนะคะ เป็นไฟตัดหมอกทับทิมนะคะ แล้วด้านท้ายเนี่ยจะเป็นชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ ด้านหลังนี้นะคะ ใส่ปลายท่อคู่นะคะ เป็นปลายท่อหลอกนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ พร้อมกล้องมองหลังให้นะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ฝาท้ายเปิดปิดให้เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะคะ เพียงปลายนิ้วสัมผัสก็สามารถเปิดได้ง่ายดายแบบนี้เลยนะคะ และยังมี เป็น ฝาท้ายเปิดแบบแฮนด์ฟรีด้วยนะคะ แล้วก็เปิดจากด้านในได้นะคะสำหรับเบาะนะคะ เบาะด้านหลังแถวที่สามสามารถปรับพับไฟฟ้าเลยนะคะ ง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ อ่า นี่ค่ะ เป็นรถครอบครัวที่ตอบโจทย์ได้ทุกความต้องการของคุณลูกค้าและคุณหนูๆเลยนะคะ เวลาปิดก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นไฟฟ้านะคะ ปิดง่าย ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ อ่า นี่เลยค่ะ คาดท้ายนะคะ เนใส่คาดท้ายแบบมีไฟแบบเอเวอเรสต์ไว้ให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย ไฟท้าย จี แอล ซี เป็นโคมแดงมีให้เลือกสองแบบระหว่างโคมแดงกับโคมดำนะคะ ก็ดูรวมๆแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Everest Titanium Plus คันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นนะคะ เป็นดอกเบี้ยต่ำนะคะ เริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าสามารถทักมาได้จากช่องทางด้านล่างนะคะ หรือไม่ก็โทรหาเนะนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะคะ ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง นะคะ เนะประจำการเป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ ที่สาขา ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่ สาขาปทุมธานีนะคะ โชว์รูมยอดขาย Everest อันดับหนึ่งนะคะ ห้า ปีซ้อนเลยทีเดียวค่ะ เราดูแลเรื่องชุดแต่งแล้วก็ รถดูแลหลังการขายเป็นอย่างดีนะคะ มีบริการส่งรถให้ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ไหนก็สามารถสั่งจอง Ford Everest ได้นะคะ เพียงแค่โทรเข้ามานะคะ สอบถามรายละเอียด แล้วก็เนจะมีไฟแนนซ์นะคะ ไปให้ถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิป Everest ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ